สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทมาตอบคำถามนี้กันนะคะ ท่อไอเสียรถยนต์หรือว่าไส้กรองเนี่ยลักษณะก็จะมีรูเล็กๆ ด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายเหมือนกับตารังผึ้งนะคะ ส่วนเนื้อของเขานี่ก็จะเป็นเนื้อเซรามิก ซึ่งเนื้อเซรามิกตัวนี้จะถูกบรรจุไว้ด้วยโลหะที่มันมีค่าอยู่สามชนิดค่ะ ซึ่งโลหะตัวนั้นเขาก็จะเรียกว่าสารโรเดียม สารพาลาเดียม แล้วก็สารแพลตินัม ซึ่งสามสารตัวเนี้ยภาษาบ้านเราจะเรียกกันง่ายๆ ก็คือทองคำขาวค่ะ เมื่อทองคำขาวได้เข้ามาอยู่ในไส้กรองของท่อไอเสียแล้วแน่นอนค่ะ มันก็ย่อมทำให้ไส้กรองของท่อไอเสียเนี่ยมีมูลค่าขึ้นมาทันทีค่ะ แล้วก็ลักษณะของไส้กรองหรือว่าท่อไอเสียตัวนี้ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ รถบางรุ่นก็จะมีท่อไอเสียรูปทรงกลมบ้าง รูปทรงแบนๆบ้าง รูปทรงวงรีลูกเล็กลูกใหญ่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงแบบไหนก็ตามแต่นะคะ ท่อไอเสียหรือว่าไส้กรองจะต้องมีรูเล็กๆเล็กๆด้านหัวด้านท้ายในทุกๆรุ่นค่ะ แล้วก็กับคำถามที่บอกว่าเราจะใช้สายตาเปล่าๆของเราเนี่ยวัดค่าได้ไหมว่าท่อไอเสียรุ่นไหน มีโรเดียมกี่ออน มีพาลาเดียมอยู่กี่ออน ด้วยประสบการณ์ของเจ๊ใหญ่ไทยแคทนะคะ ที่รับซื้อท่อไอเสียมาร่วมสิบกว่าปีเนี่ย เราไม่สามารถใช้สายตาของเราวัดค่าได้เลยค่ะ ว่าท่อไอเสียรุ่นไหน มีโรเดียมมาก มีโรเดียมน้อยแค่ไหน นอกเสียจากว่าเราจะต้องนำท่อไอเสียตัวเนี้ยไปเข้าสู่กระบวนการในการบดในการเข้าห้องแลบเพื่อให้ห้องแลบเนี่ยยิงค่าวัดหาว่า ท่อไอเสียรุ่นนี้มีโรเดียมกี่เปอร์เซ็นต์ มีพาราเดียมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ หรือไปวัดค่าหาว่าท่อไอเสียรุ่นนี้นะมีทองคำขาวอยู่เป็นเงินกี่บาทกี่สตางค์นะคะ คลิปนี้เป็นสาระกราบขอบพระคุณค่ะ